ว้าวมาได้กินข้าวบัดทุกคนปิ้งปลาข้าวแม่ไข่แม่บักไงสดสด,สดลาปลาแคปปี้ตัวใหญ่ตัวเดียวละมึงดิ่น้่เต็มจานเลยโอ้ยความแซ่บความเหนียวเนือดสัตวหอมจัดจนานแท่หวะอู้ออะไรเงี้ยนิดไก่ผัดลาวผัดไทยผัดลาวผัดไทยไปกินอยู่หนองปลาอู้งความสุนะปิ้งนะซีนแตกกมาเลย อู้้ปลาซมะลูกรอบโอเคซมซอยแต่หมกทูเจวสมเจวขิงถิงกับเมก็แซบสมความความสดไข่ไข่แบบนี้เลยนี่แหละของชอบตามหมักทใส่ไข่หมัะไข่วะอ่ะไข่แบบไงไ่ที้่า อ๋อไข่มไอจปันอนี้โอ้ยอืมาไข่อีกอือเขาใส่จ๊กเข่าอ้่องปิ้งปลาเข็งไม่ไข่เดพี่น้องไข่หายของมักไข่ปลาของมักไข่หายเด็ดนะอือดัซซี่ครับีขี่ปลาี่ เจาสุมใส่แล้วก็จำจัแซ่บได้นี่นะทำไงวอาเอาอาอันนี้กินแลวก้ออายนะความสดนะซีนผัวมาเลยอาปะอาปะกินแล้วนี้นี่แซ่บเกูบอไก่ไม่กกินปลาแไม่เงยไก่เนี่ยไมละ โอเออนต้นนะเป็นได้อัน้นเยงกาจ้ะบาเลกินะอยาอะไรกินอะไรกกินลโอ้ไข่น่าอิ่มขึ้นเลยนี่แตม่ไข่ไข่บอกญ่แล้วนี่้ ขีตัวตัวตัวีนไม่ดีดิแบบง่เลยขี้เาตัน้หนายพูดยายพดอีแล้วแซบนะข่่เอาอือขีปลาสดๆนี่ยังส่งระดจ้ำบน้ว้ยขัยังยังใสต่อหอห่ยจำใช่น้ำตาลมะม่นี่แซบได้ขครปลาน่ะ ไออเป็นมาจะเข้ามาอยู่แล้วทำผัดลาวยอดเล็กบงกลางใจเอานี่คุยเอาเป็นตึกเต็มทั้โอ้แขนอันตันอุ้ยแม่ คุยก่แมนจ้ำลูกนเมนแนวจ้ำเจิมากมันก็ติขาวมาด้จ้ำมาตีได้รับเป๊ะเป๊ะเป๊ะเปทุเรศจิงคุเลอ้แบู้ I like the spices เนี่ยสเปซีนะต้องรสชาติแตกแมันก็เมนมามีพักปะไม่ได้กินโนแล้วเนาะ โตเดียวเต็มก้านเใหญ่กันไกเนาเขาเห็นตัวหนกว่าพวกมต่อแคปตี้ลงมาตัวบอกใหญ่บอครเดอไดเหนลบอกใครเดอได้แม่บอกใหญ่มีไข่มอมือรับเจดียเมื่อวานน่าจะได้กินลาบปลาบ หลุดเจยบอกยัยคอยลาบโมกขีปลาบัวลายว้ามันแซ่บต้มหัวเนาะต้มสมหัวปลาบัวลายเชี่ยบขอเปิดอต่น,นั่นน้ำมันลงมาตังนี้ถูกใจผัวสุ่ยอดอือุ่ยยอดลาบปลาที่นั่ง อใกล้บางก้างเลยดิลูก